เที่ยวบ้างนะครับคณะกรรมาธิการการท่องเที่ยววุฒิสภาลงพื้นที่ติดตามเพื่อรับฟังปัญหาและแนวทางการพัฒนาการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่ครับ พลเอกธนศักดิ์ปฏิมปกรณ์นะครับประธานคณะกรรมการ ด้านคณะกรรมาธิการด้านการท่องเที่ยววุฒิสภาพร้อมคณะได้ลงพื้นที่ติดตามรับฟังการดำเนินงานเพื่อรับฟังการแก้ไขปัญหาอุปสรรคในการดำเนินงานรวมถึงแนวทางการแก้ไขปัญหาและแนวทางการดำเนินงานเพื่อส่งเสริมและพัฒนาการท่องเที่ยวโดยมีนายรัฐพล นราดิศรรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่พร้อมด้วยภาครัฐภาคเอกชนภาคธุรกิจการท่องเที่ยวและสมาชิกกลุ่มวีเลิฟเชียงใหม่ร่วมให้ข้อมูลครับ
ค่ะโดยในที่ประชุมนะคะก็ได้มีการหารือถึงแนวทางการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมสภาพปัญหาอุปสรรคและการดำเนินงานเพื่อส่งเสริมและพัฒนาการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่ค่ะรวมทั้งมีการติดตามความคืบหน้าของการดำเนินการตามนโยบายรัฐบาลเพื่อกระตุ้นการใช้จ่ายภาคประชาชนผ่านการท่องเที่ยวภายในประเทศภายใต้โครงการโครงการเราเที่ยวด้วยกันเช่นเดียวกับทางจังหวัดเชียงใหม่นะคะที่ได้มีการนำเสนอเกี่ยวกับการส่งเสริมการพัฒนาการท่องเที่ยวโดยมีการรวมตัวกันทั้งของภาคเอกชนภาคีเครือข่ายด้านการท่องเที่ยวในการจัดทำแบรนด์ We Love เชียงใหม่ขึ้นมาค่ะซึ่งก็ถือว่าเป็นการตอบโจทย์การส่งเสริมการท่องเที่ยวในยุคแบบ New Normal นะคะการใช้เทคโนโลยีลดภาระค่าใช้จ่ายของผู้ประกอบการท่องเที่ยวและถือว่าเป็นการส่งเสริมให้นักท่องเที่ยวมีการบริการซื้อขายโดยตรงได้ด้วยค่ะ
ครับซึ่งหลังจากการลงพื้นที่แล้วนะครับคณะกรรมาธิการการท่องเที่ยววุฒิสภาก็จะได้รวบรวมสภาพปัญหาต่างๆรวมไปถึงข้อเสนอแนะและความต้องการความช่วยเหลือที่สถานประกอบการแต่ละแห่งได้มีการชี้แจงให้ทราบรวมถึง รวบรวมนะครับไปให้กับทางรัฐบาลเพื่อหาแนวทางช่วยเหลือพี่น้องประชาชนร่วมกันต่อไปด้วยนะครับ
ก็ยัง